สวัสดีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าภาวะกระดูกต้นแขนหักเป็นที่พบมากขึ้นในปัจจุบันในทุกเพศและทุกวัย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการไปฟื้นฟูผู้ป่วยเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีดังเดิม สิ่งที่เราจะพบมากที่สุดเมื่อผู้ป่วยกลับบ้านก็คือกระดูกต้นแขนหักซ้ำหรือข้อติดแขนกลับมา ซึ่งจะต้องมารับการรักษาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง วันนี้เราจะไปพบผู้เชี่ยวชาญในการที่ช่วยฟื้นฟูและทำกายภาพเมื่อคนไข้กลับไปบ้านค่ะ
กระดูกต้นแขนหัก คือการที่กระดูกต้นแขนได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง จนทำให้กระดูกแตกแยกออกจากกัน อาจจะเป็นส่วนต้น ส่วนกลาง หรือส่วนปลาย โดยสาเหตุหลักๆ มาจากอุบัติเหตุ การเล่นกีฬา หรือการถูกทำร้ายร่างกาย จนทำให้แขนข้างนั้นไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ อาจจะมีภาวะอาการปวด บวม หรือแขนผิดรูปได้นั่นเองครับ การรักษาก็จะมีอยู่สองแบบ คือการรักษาโดยไม่ผ่าตัด การดามเฝือกไว้เพื่อปล่อยให้กระดูกยึดติดกันเอง และการรักษาโดยการผ่าตัด คือการใส่ลวดหรือเหล็กยึดอยู่ในร่างกาย ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงหก เดือน แล้วมาประเมินซ้ำเพื่อดูว่ากระดูกเชื่อมติดดีแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูวิธีป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดภายหลังการรักษากันเลยครับ วิธีแรกสำหรับการลดอาการปวดนะครับ คือนำแผ่นเจลเย็น ถ้าจะให้ผมแนะนำควรที่จะเป็นแผ่นเจลสีฟ้า เพราะว่ามันมีความสะดวกในการพกพาใช้ซ้ำได้ และไม่เปียกชื้น เราสามารถนำแผ่นเจลเย็นเนี้ยมาห่อผ้า หลังจากนั้นวางประคบไปบริเวณที่คนไข้ปวด จุดไหนที่เราสังเกตได้ว่ามีอาการปวดบวมแดงร้อน แสดงว่าตรงบริเวณนั้นมีการอักเสบ สามารถวางประคบเย็นได้เลยครับ เป็นระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ความรู้สึกที่คนไข้ควรจะได้รับ ควรเป็นความรู้สึกที่เย็นสบาย ไม่เย็นจนปวด ประคบได้บ่อยครั้งเลยครับ ตามที่ต้องการ วิธีที่สองคือการลดอาการบวมนะครับ โดยการจัดท่าให้แขนเนี่ยยกอยู่สูงเหนือกว่าตัว โดยใช้หมอนเนี่ยหนุน ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ นำแขนยกสูง ใช้หมอนหนุน ใช่ ลักษณะนี้เพื่อให้สูงขึ้นกว่าลำตัว จะเป็นท่าคว่ำมือ หรือว่าหงายมือก็ได้ ตามที่คนไข้สะดวกและไม่มีอาการปวดนะครับ
การออกกำลังกายเพื่อป้องกันภาวะข้อติด คือการที่ให้ผู้ป่วยขยับด้วยตนเอง โดยเริ่มจากท่าแรก คือท่ากำมือแบมือ เป็นจำนวน สิบ ครั้ง สลับกัน ท่าที่สอง ท่าเอียงมือไปทางซ้ายและทางขวา สลับกันเป็นจำนวน สิบ ครั้ง ท่าที่สาม กระดกข้อมือขึ้นลง สลับกันเป็นจำนวนสิบครั้ง ท่าที่สี่ ท่าคว่ำมือหงายมือ สลับกันเป็นจำนวนสิบครั้ง ท่าที่ห้า ท่างอศอกเหยียดศอก ไปกลับสลับกันเป็นจำนวนสิบครั้ง ท่าที่หก ท่ายกแขน ให้ผู้ป่วยยกแขนให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวเท่าที่จะทำได้และไม่รู้สึกเจ็บ และยกแขนลงไปกลับสลับกันเป็นจำนวนสิบครั้ง ท่าที่เจ็ด ท่ากางแขน ให้กางแขนจนสุดช่วงแขนของการเคลื่อนไหว เท่าที่ไม่เจ็บไปกลับสลับกันเป็นจำนวนสิบครั้ง ท่าที่แปด ท่าหมุนแขน ให้หมุนแขนออกด้านนอกและด้านในไปกลับสลับกันเป็นจำนวนสิบครั้ง กรณีผู้ป่วยไม่สามารถยกแขนข้างที่บาดเจ็บได้ สามารถนำแขนอีกข้างช่วยในการบริหารได้ค่ะ หรือในช่วงแรกของการบาดเจ็บ ผู้ป่วยอาจจะไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ สามารถให้ญาติช่วยทำก่อนในช่วงแรกได้ค่ะ
บางท่าทางของการออกกำลังกายอาจจะเป็นข้อห้าม ต้องถามแพทย์ว่าสิ่งที่ห้ามทำคืออะไรบ้าง แพทย์บางท่านอาจจะบอกว่าห้ามคว่ำมือ เราก็ไม่ควรที่จะออกกำลังกายในท่าคว่ำมือ แต่สามารถออกกำลังกายในท่าอื่นได้ตามปกติครับ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าหายเจ็บแล้วสามารถไปออกกำลังกายหนักได้เลยใช่ไหม เป็นความคิดที่ผิดนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเราสามารถกลับไปออกกำลังกายหนักได้ คือการไปพบแพทย์ตามนัด ไปเอ็กซเรย์ดูการเชื่อมติดของกระดูก อย่าประมาทนะครับ เพราะการที่คุณประมาทแบบนี้มันจะทำให้คุณมีภาวะที่จะกระดูกหักซ้ำได้นั่นเองครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยพิเศษ Excellent ชั้นแปดค่ะ